ณใจกลางเอเชีย ดินแดนที่ถูกโอบล้อมด้วยเมฆหมอกและตำนานภูเขาคุนหลุนตั้งตระหง่าน เป็นเพียงแค่ยอดเขาสูงเสียดฟ้า หรือเป็นประตูสู่โลกเร้นลับที่ซ่อนอาณาจักรโบราณที่สาบสูญไว้จริงกันแน่ จากบันทึกโบราณและมหากาพย์ปรัมปรา คุนหลุนคือวิมานของเทพเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งซีหวังหมู่ ราชินีแห่งตะวันตก ผู้ครองยาอายุวัฒนะแห่งความอมตะ ทว่าเบื้องล่างของยอดเขาที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ เล่าลือกันถึงนครลับที่รุ่งเรืองและล่มสลายไปพร้อมกับกาลเวลา รอคอยการค้นพบ นักโบราณคดีและนักสำรวจต่างตั้งคำถาม ใต้ผืนทรายอันกว้างใหญ่ของแอ่งทาริม ซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับเทือกเขาคุนหลุนอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ มีสิ่งใดซ่อนอยู่ การค้นพบซากอารยธรรมโบราณที่น่าตื่นตะลึง เช่นเมืองโบราณโหลหลานที่เคยเป็นศูนย์กลางการค้าบนเส้นทางสายไหม ก่อนจะถูกกลืนกินโดยทะเลทรายทากลามากัน ยิ่งตอกย้ำถึงความเป็นไปได้ว่า ดินแดนแห่งนี้เคยเป็นอู่อารยธรรมที่รุ่งเรืองอย่างเหลือเชื่อ จินตนาการถึงนครที่เจิดตราดด้วยแสงสี เสียง กระดิ่งอูฐและผู้คนจากทั่วสารทิศ ที่นี่เคยเป็นแหล่งรวมความมั่งคั่งและภูมิปัญญา แต่มันล่มสลายได้อย่างไร พายุทรายอันโหดร้าย การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือแม้แต่ความลับดำมืดบางอย่าง ได้กลืนกินทุกสิ่งอย่างเงียบงัน ทิ้งไว้เพียงปริศนาที่รอการไข แม้ในยุคสมัยใหม่ เทคโนโลยีดาวเทียมและโดรนที่บินสำรวจ ยังคงเผยให้เห็นร่องรอยของสิ่งปลูกสร้างโบราณที่ซ่อนเร้นภายใต้ผืนทราย ทว่ายังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนถึงนครลับใต้คุนหลุนที่เล่าขานกันมา แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่าใต้เงาของภูเขาคุนหลุน ดินแดนแห่งเทพเจ้า ยังคงเก็บงำความลับของอาณาจักรที่สาบสูญ รอวันให้ใครสักคนค้นพบและเปิดเผยเรื่องราวแห่งอารยธรรมที่ถูกลืมเลือนให้โลกได้ประจักษ์อีกครั้ง